สวัสดีครับ อันนี้เป็นสื่อการสอนวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ปริมาตรพื้นฐานที่ควรรู้ ระยะทาง คือความยาวตามเส้นทางที่เคลื่อนที่จริง ปริมาตรสเกลาร์ หน่วยเมตร อัตราเร็ว ระยะทางที่เคลื่อนที่ที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา หน่วยเมตรต่อวินาที การกระจัด ระยะทางที่วัดจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายในแนวตรง ปริมาตรเวกเตอร์ หน่วยเมตร ความเร็ว การกระจัดในหนึ่งหน่วยเวลา หน่วยเมตรต่อวินาที ความเร่ง ความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา เมตรต่อวินาทีกำลังสอง การเคลื่อนที่แนวตรงแบ่งออกเป็นสองกรณีหลักตามลักษณะของความเร่ง กรณีที่หนึ่ง ความเร็วคงที่ ความเร่งเป็นศูนย์ ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t กรณีที่สอง ความเร่งคงที่ เมื่อวัตถุมีความเร่งสม่ำเสมอ เราจะใช้ห้าสูตรนี้ในการคำนวณ หนึ่ง v เท่ากับ u บวก at สอง s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t สาม s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สี่ s เท่ากับ v vt ลบเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ห้า v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกสอง as ตัวแปร u คือความเร็วต้น v ความเร็วปลาย a ความเร่ง t เวลา s ระยะทางและการกระจัด ลักษณะกราฟการเคลื่อนที่ กราฟการกระจัดกับเวลา ความชันคือความเร็ว กราฟความเร็วกับเวลา ความชันคือความเร่ง พื้นที่ใต้กราฟคือการกระจัด การตกอิสระเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งภายใต้แรงโน้มถ่วง เพียงอย่างเดียว ความเร่งใช้ค่า g ประมาณ เก้าจุดแปด หรือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง มีทิศทางชี้ลงเสมอ จุดสูงสุด ความเร็วปลาย v จะเป็นศูนย์เสมอ ทิศทางนิยมให้ทิศทางกับความเร็วต้น u เป็นบวก ปริมาตรที่มีทิศทางตรงข้ามจะเป็นลบ สมมุติระยะทางจากจุดเริ่มต้นถึงหน้ากล้อง กดจับเวลาเมื่อนักเรียนเริ่มขยับตัว กดหยุดเวลาเมื่อนักเรียนวิ่งมาถึงตำแหน่งหน้ากล้องพอดี บันทึกผล นำเวลาที่ได้จากการจับเวลา สาม ครั้งมาหาค่าเฉลี่ยเพื่อความแม่นยำ คำนวณหาความเร็ว นำระยะทางที่วัดได้หารด้วยเวลาเฉลี่ย โดยใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t อธิบายการทดลอง การเคลื่อนที่วางรถของเล่น บนจุดที่กำหนด แล้วใช้มือผลักรถให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เป็นเส้นตรง ช่วงความเร็วสูงสุด นับเวลาเมื่อรถหยุดจากมือพอดี ซึ่งเป็นจุดที่รถมีความเร็วเริ่มต้นสูงสุด ช่วงการเคลื่อนที่อิสระ ปล่อยให้รถเคลื่อนที่ไปเอง โดยไม่มีแรงภายนอกอื่นมากระทำ นอกจากแรงเสียดทานจากพื้นโต๊ะ การสังเกตจากความเร็ว สังเกตว่าความเร็วของรถจะค่อยๆลดลงตามระยะทางที่เพิ่มขึ้น บันทึกเวลาและตำแหน่งที่รถหยุดนิ่งสนิท v เท่ากับศูนย์ อธิบายการทดลอง กำหนดความสูงจากจุดที่ปล่อยถึงพื้น ปล่อยลูกบอลให้ตกลงมาในแนวตรง โดยไม่ออกแรงปาหรือผลัก อธิบายการทดลอง ยกระดับด้านหนึ่งของโต๊ะให้สูงขึ้นเพื่อเกิดมุมเอียง วางลูกบอลที่จุดสูงสุดของพื้นเอียง โดยประคองไว้ด้วยมือ ปล่อยมือให้ลูกบอลกลิ้งลงมาตามแนวอย่างอิสระไม่ต้องออกแรงผลัก สังเกตว่าลูกบอลจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะทางที่ยาวขึ้น ใช้การถ่ายวิดีโอหรือจับเวลาเพื่อดูว่าในแต่ละช่วงวินาทีลูกบอลเคลื่อนที่ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นเท่าใด แรงที่ดึงลูกบอลลงมาคือส่วนประกอบของแรงโน้มถ่วง ที่ขนานกับพื้นเอียง
อธิบายการทดลอง หนึ่ง การเตรียมตัว ผู้ทดลองถือลูกบอลไว้ในมือในลักษณะเตรียมโยน โดยกำหนดตำแหน่งมือเป็นจุดอ้างอิงเริ่มต้น สอง การให้ความเร็วต้น ออกแรงโยนลูกบอลขึ้นไปตรงๆในแนวดิ่ง โดยพยายามให้ลูกบอลไม่เอียงไปด้านข้าง เพื่อให้การเคลื่อนที่หนึ่งมิติที่สมบูรณ์ สาม ช่วงขาขึ้น สังเกตว่าลูกบอลจะเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆในขณะที่ลอยขึ้นสูง สี่ จุดสูงสุด ณ จุดที่ลูกบอลหยุดนิ่งชั่วขณะก่อนจะตกลงมาให้บันทึกความสูงและเวลาไว้ ห้า ช่วงขาลง ลูกบอลจะตกลงมาตามแนวเดิม ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผู้ทดสอบรับลูกบอลไว้ได้ หก การบันทึกผล ทำการทดลองซ้ำเพื่อหาค่าเฉลี่ยของเวลาที่ใช้ในขาขึ้นและขาลง ซึ่งตามทฤษฎีแล้วควรจะเท่ากันหากไม่มีแรงต้านอากาศ